ใช่หรอกป๋าของผมมันไอ้นี่จริง โดนครับโดน ลูกปลาอะไรเนี่ย นะขอสวิงผมหน่อยสวิงอยู่ไหนวะนะ สวิงขอสวิงผมหน่อย เร็ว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  สวิงไอ้สร้อย ว่าแล้วอ่ะ นี่ของแท้นี่เนี่ยมานี่สวิงมายื่นมานี่ โอ้ย ขึ้นมาแล้วจ้า โอ้ย ครีมฮะ ไม่ครีมผมไปไหนอันแข็งๆ ไปไหนหมดแล้วอ่ะ ดูกระเป๋าทับเปล่า มา โดน วิ่งปี๊ดเลยอ่ะ โดนไหมป๋า ฮะ เอาแล้วมันหลุดอ่ะ หลุดได้ไงอ่ะตุ๋มไปเลย หัว เอาใส่นู่น ยกตัวสวิงนี่รถจุดสวิงเทลง ยกตัวสวิงแล้วก็เทฟั่มลงแล้วก็เทปลาออก นั่นแหละ ช้าจัง ปลาคุณจะตายห่า ไอ้คุณฉลาดเปล่าวะลองเนี่ยอุ้ย เฮ้ยไอ้สร้อยขอสวิงหน่อยนะสวิง ไอ้สร้อยอีกแล้ว ไอ้ได้คนเดียวอ่ะ ช้อนนะช้อน เรามาเรือลำเดียวกันนะป๋า เอาครีม ปล่อยนี่ก็ได้ เบ็ดอยู่ตรงไหนวะ ขาวโบ๊ะ ตกปลา อันนี้ก็ตัวก่อน ตัวนี้จะเล็กกว่าตัวนั้นเนาะ อันนั้นใหญ่กว่าเนาะ ขอเหยื่อ ขอเหยื่อ เอา วัยรุ่น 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 เอาขาออกก่อนลูกเนาะ วัยรุ่น เอาขาออกก่อน เออ ขาออกก่อน โอเค ถึงที่ถึงหมายกันแล้วครับ เตรียม คือบ่ มันเป็นแอ่งไง มันแอ่งก้นครก ปล่อยถึง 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 ครับ โยก โยก เคาะ เคาะ ถึงนะครับ เห็นไหมข้างหลัง โยก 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 เจ๊โยก โยก โยก ให้มันถึงพื้น ให้มันถึงพื้น ปล่อยไปอีก ให้มันถึงพื้น ถึงบ่ เออ ถึงอยู่ เอา โยก โยก รอเพื่อนหน่อย รอเพื่อนหน่อย เออ เอา เออ เอา เป็นแถวบ่ เป็นแถวบ่ เออ <laughs> เออ อยู่ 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 เหลืองครับ เดี๋ยว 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 ปั่นกันเปล่า ฮะ กดนู่น ไปนู่น เออ ค่อยๆ เออ เจ็บปล่อยยาวดิ เอาลงต่ำๆ ครับ กดลงต่ำๆ ให้มันพ้นท้องเรือ น่ะ ติดแล้ว ฮะ เดี๋ยว นู่น นู่น ค่อยๆ หน่วงๆ ติดข้างหลัง ไหนผมจับดูดิ ปลานี่หว่า เออ เออ ติดข้างหลัง เอาคันไหมผม นะ คันให้หน่อย ลอดท้องเรือเดี๋ยว เอา ปั่น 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 ไม่มีปลา มันลอดเข้าท้องเรือ ฝั่งนู้นก็อาจจะ เอา ครับ เข้าท้องเรือ นี่ โอ้ เออ โอ้ย ปลาสองตัวปั่นไม่ไหวแล้ว <laughs> เข้าท้องเรือ <laughs> เอา เอา โอ้ย เอา ผ่านไปทางนู้น ให้หน้าครับ พ้นฮะ เหลือง ไอ้ <laughs> แม่น ไอ้ดอ ปลาไอ้ดอ เออ